หมอรุดรีวิวเคสนะครับคราวที่แล้วเป็นเคสบาวานะคราวนี้เป็นเคส Invisalign นะครับเราจะไปดูในส่วนของเคสล่างคร่อมบนกัน ผมมองว่าเคสล่างคร่อมบนเนี่ยที่เอามาแชร์เพราะว่าหลาย ๆ เคสนะครับคนไข้มักจะคิดว่าตัวเองต้องผ่าตัดก็เลยไม่ทำจริง ๆ มีหลาย ๆ เคสที่สามารถจะแก้ได้ด้วยการจัดฟัน ยิ่งปัจจุบันมีเทคโนโลยีการจัดฟันใหม่ ๆ เพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับทำให้การจัดฟันนั้นง่ายขึ้นโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยว่าเคสนี้คนไข้มาด้วยยังไงนะครับอันนี้ผมเปิดเป็น ClinCheck ของตัวโปรแกรม Invisalign ให้ดูเลยนะครับอันนี้วันแรกคนไข้มาแบบนี้มาแบบล่างคร่อมบนยื่นๆแบบนี้มาเลยเท่าที่ผมดูนะก็คือมีฟันบนก็ยื่นนิดหน่อยแหละ แต่ว่าหลักๆ แล้วเราต้องแก้ล่างคร่อมบน เพราะฉะนั้นฟันบนคนไข้จะค่อนข้างอยู่ที่เดิมนะครับ หลักๆ คือเราต้องถอนฟันล่างเพื่อกดฟันล่างเข้า ในเคสล่างคร่อมบนเนี่ยคนไข้จะห้ามถอนบนนะ เราจะถอดล่าง ถ้าเกิดว่าคนไข้จัดฟัน Invisalign นะครับ เราก็จะเห็นคลิปการจัดฟันแบบนี้เลยนะ ฟันเคลื่อนมาแบบนี้ ต้องทำอะไรบ้าง ต้องติดปุ่มตรงไหน ฟันเคลื่อนเป็นยังไงนะครับ ตำแหน่ง final เป็นยังไง ก็ผมใช้คำว่า ตามแผนในตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไร100%อยู่แล้วนะ ถ้าคนไข้ทำตามที่หมอบอกก็คือให้ความร่วมมือนะครับ ใส่เครื่องมือเปลี่ยนตามวันนะครับ เราจะเคลื่อนฟันหน้าเข้ามา ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างเยอะ ฟันหลัง2ซี่เนี่ยแทบจะออกมาข้างหน้าค่อนข้างน้อยนะ ถ้าดูฝั่งนี้ ฟันหลังผมจะไม่ค่อยให้เคลื่อนออกมาเลยคนไข้เห็นเส้นฟ้าๆตรงนี้เนาะ อันนี้คือจุดที่ผมจะติดปุ่มเกี่ยวยางนะครับ ให้ใช้แรงจากฟันบนช่วยดึงฟันล่างเข้าไปคนไข้จะได้เกี่ยวยางเฉียงแบบเนี้ยในการที่จะเพิ่มแรงจากฟันบนเพื่อไม่ให้ฟันหลังล่างออกมาข้างหน้า ก็ได้ผลแบบนี้นะครับ เคสนี้คนไข้ happy นะครับประมาณนี้ก็คือเคสนี้จัดได้จริงนะครับใกล้เคียงตามโปรแกรมเลย ที่ผมเอาเคสล่างคร่อมบนมาแชร์ผมอยากให้คนไข้ทุกคนมีความหวังนะ <laughs> คือเราอย่าเพิ่งคิดไปว่าเฮ้ยมันแก้ไขไม่ได้ มันต้องผ่าตัดอย่างเดียวอะไรเงี้ยลองมาปรึกษาคุณหมอดูก่อน จริงๆหลายเคสมีทางออกอาจจะใช้อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่ทันสมัยกว่านั้นช่วยชีวิตเราดีขึ้นได้นะครับอยากให้คนไข้ทุกคนยิ้มสวยลองไปปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเราจะแก้ไขยังไงกันได้นะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเคสล่างคร่อมบนอยากให้คนไข้ดูไว้ว่าโอ้โหยื่นขนาดนี้ก็ยังสามารถแก้ไขได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเจอกันคลิปหน้าครับ